ต่อปื้ม ปื้มนี่ครับตีติดครับไปเลยไง
เริ่มเลยก็ได้ ตีติดแล้ว
นี่ครับวอร์ม9ครับ9ยกมานี่ครับตีติดครับ ผูนี่ครับเต็มเหล็กสวยงามออโต้ ออโต้ยกมา3แต้มออโต้กลับมา ปื้มยกมาโอ้ย9ยกมาสวยงามครับ9ตีติดได้ยินอยู่ได้ยินข่าว รถไฟไหม้ไง อุ้ยออโต้ตีติด
เว้ยออโต้ตีติด
เหมือนสมองอ่ะ
ยกขึ้นมาครับ
เส้นอยู่
เป็นเนี่ยพี่คอร์สลูกนี้ ยกขึ้นมาครับ3ได้นะครับ เนี่ยยกขึ้นมาครับ
เขาตีอย่างนี้เหรอ
3แต้มครับ
อันกอริทึม
9ยกลอยมานี่ครับ3 4ระยะติดครับ9ขอยกมานี่ครับเต็มเลยครับคอสสวยแตก9ยกมานี่ครับตีติดโอ้โห นับ9เอาก็ได้ออโต้สิงคโปร์เต็มเต็มครับ ปื้มยกมาลูกนี้ไม่ข้ามแกนปื้ม9ยกลอยมาโอ้ยโดนแกนก่อนไม่ได้แต้ม ผู้ยกมานี่ครับตีติด5แต้มเอาออโต้สิงคโปร์ครับ ออโต้ นี่ครับโดน500ผู้ยกมานี่ครับ3แต้มผู้ แตกนี่ครับ อุ้ย
แกนอยู่นู้น
ปื้มยกมา โดนครับแต่ไม่ได้แต้ม ขอยกมานี่ครับโอ้ยเต็มเหล็ก ซูชิ โอ้ย ก้าวยกมานี่ครับโอ้ยสกูถอยครับใน1แต้มตีโดนอีกแล้วใช่ครับโอ้ยกขึ้นพุนี่ครับ โอ้โหโดนแก ปื้มยกมานี่ครับตีติดสกิดข้างครับปื้ม อาทิยกไหลมานี่ครับ3แต้มแรกรุ่น12 14 16ซูชินี่ครับ3แต้มมา9นี่ครับโอ้ยตีติดเสียดายปูเข้าวงมา ปูยกมาโอ้ยตีออก3ลูกเลยลูกนี้ ปื้มยกลอยมา ไม่ได้แต้ม คอสนี่ครับตีติด ไม่สกิดด้วยครับ ซูชิ ยกลอยมาสกิดหนึ่งแต้มมา เก้ายกมาลูกนี้ช็อตออกสองลูกแบบนี้ของมาราธอนใช่ครับของมาราธอนครับ โอ้โหลูกนี้อ๋อผู้ใหญ่ก็โดนด้วยเหรอ
1 2 3 4 5เอาไปบ๊อบ
อ้าวออโต้ผิดลูก ฝันยกมานี่ครับตีติดแล้วฝันระยะ3 เมตรครับเฮ้ยระยะ3ระยะ8 เมตรขออภัยนี่ครับปื้มไม่ออกปื้มในหนึ่งแต้มคอมเมนต์ทักทายได้ครับ ซูจินี่ครับ3 แต้มมาแล้ว นี่ครับภูตีลูกข้างออโต้ครับ ออโต้ยกมาโอ้โห มาที่ยกมาลูกนี้เต็มเลยครับ ซูชิ ยกลอยมาโดนลูกข้างครับ 9ยกลอยมาโอ้ยตะกูถอยไกลเลยครับ9ลูกนี้ ปูยกมาลูกนี้หนึ่งแต้มครับ ปึ๊บ เต็มเต็มเหล็กซูชิ ยกมาลูกนี้ไม่ข้ามไม่ข้ามนะซูชิไม่ได้ ปูยกมาโอ้โหปูโดนสองลูกไม่ได้แต้ม9ยกมา
ติด
ปู ยกลอยมานี่ครับเอา ตีจนไฟดับครับครับภู ยกมานี่ครับตีช็อต คล้ายๆ drop คล้ายๆ drop นั่นแหละนี่ถึงด้วยครับ ปื้มยกมานี่ครับโดนแกนนะครับ5 แต้ม คอสมาแล้วครับนี่คอส
ถ้ามึงตีโดนลูกพายดูหมูเด้งเลย
นี่ไงโดนแล้วออโต้เอาแตงมา แตงยกว้าวโดนแต่ไม่ข้าม ไม่ระยะสุดท้ายครับของวันนี้ คอส โดนด้วยครับโอ้โหปล้นแชมป์ครับ ปล้น